สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้องกิมอีนะคะ ก็จะมาแต่งบ้านใหม่นั่นเองนะคะ ซึ่งน้องกิมอีนะคะ จะให้ลูกสาวนะคะ ย้ายมาอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ แต่ปัญหาของน้องกิมอีก็คือ หาที่เล่นของเด็กหรือสนามเด็กเล่นของเด็กไม่เจอค่ะ ตอนนี้กำลังค้นอยู่นะคะว่าน้องอยู่ส่วนไหนเนาะเพราะว่าน้องกิมอีหาไม่เจอจริงๆ น้องกิมอีเท่าที่เจอนะคะ เจอแต่แทมโพลีนค่ะ ไม่งั้นนะคะน้องกิมอีนะคะจะเอาสระว่ายน้ำอันนี้จะเป็นบ้านต้นไม้นะคะ แต่น้องหมีต้องการสระว่ายน้ำมาเจอแล้วสนามเด็กเล่นอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ <laughs> ไม่รู้เลย เอานี้ได้ น้องกิมอีว่าอยากได้สระว่ายน้ำมากกว่านะคะ เรายังมีหวังนะคะว่าจะเจอสระว่ายน้ำหรือไม่ ขอให้หาเจอแล้วกัน ไม่เจอ หาไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตัดไปตอนหาเจอเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะค่ะ ก็นี่คือห้องของลูกผีเองนะคะ แล้วตรงนี้นะคะห้องนี้นะคะ จะทำให้เป็นโต๊ะทำงาน อาจจะมีเสียงอีเอียดหน่อยนะคะเพราะว่าน้องกิมอีนะคะ ตอนนี้น้องหมีนะคะอยู่ที่ออฟฟิศคุณแม่เนาะก็อัดคลิปที่นี่นะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนเสียงรถหรือเสียงตีกลองนิดหน่อยนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องอีกขอเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ขอตัวนะคะ บ๊ายบาย